ตอนนี้ผมทำเพื่อไปข้างนี้ ที่ตามเอง เดิมอะครับพื้นที่ที่ขึ้นก้าวต่างโดนนะแต่ก่อนนะเคยเข้าได้แต่ตอนนี้เจ้าโค้งอะ ขึ้นรัว ทำปลายมาเรียบบอกว่า ตัดลง เข้าในพื้นที่ไม่ได้ เดิมๆแล้วพื้นที่ตรงนั้นอ่ะ
61และปี98
แปลงนี้อยู่ตรงไหน ฉี่ได้นะ ซึ่งอยู่ในโซนสามแปลงดีใช่ไหมครับ
ถ้าสภาพทำไม่ได้แล้วก็จุบเนี่ย ไม่ต้องยั่งเลยสภาพนี้
ที่ที่ดินเนี่ยมันไม่เป็นไรนะ
มันเป็นรอบหนึ่ง
ไปนัดรางวัล
ใบรังวัด
ในโซ่คอระบุ19 ราย
19 รายแต่ว่ามันเป็นแปลงนั้น19 รายแปลงนึง
โอเค ที่ดาชื่อจริง สกเดินเลขที่เท่าไหร่
สคเลขที่68 40กว่าไร่รู้สึกว่า
จริงจริงแล้วเราครอบครองพื้นที่อยู่เท่าไหร่ครับ
ไร่ เนี่ยของดาชัดเจนเพราะว่ามันออกมาชัดเจน
สุริยะ
ต้องให้เจ้าหน้าที่ป่าเราก็ไปที่เจ้าหน้าที่ป่าป่าบอกว่าไม่ติดเขต ไปถามที่ที่ดินน่ะ ไปขอเรียบร้อย
เดี๋ยว
ซอกคอเดินมีซอกคอเจอไป ที่ไหนเนี่ยซอกคอ ประเด็นของเดินคือ
แล้วก็หายเปลี่ยนมาหาย ก็ยังงงอยู่
เอามันดีนะ วันนี้มีพบกา ได้รับ เรายืนอยู่ในมุมถูกต้อง มันอาจจะเสียเวลาไป5 ปี 6 ปี 7 ปีไอ้นั้นเราไม่รู้ ลักษณะเดียวกันกับที่ ว่าอย่างนี้ ไม่ชอบ เราสู้กันเราสัก10 ปีได้นะสุดท้ายก็ ลบผู้มีสิทธิ์ ดังเดิมตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นถ้าฟังเรื่องในทั้งหมดไม่ด้วยสายตา เห็นว่า มันมีความผิดปกติก็คือหนึ่ง พื้นที่ที่ควรจะเป็น ป่าชายเลนสมบูรณ์เนี่ยมันเป็นไปได้มือโยโย่มันจะเป็น ที่ในลักษณะที่เป็นป่าปาล์มออกเอกสารสิทธิ์ได้อันนี้ผิดปกติ
การจะเพิกถอนที่ดินนี่นะกรมที่ดินจะต้องตั้งเป็นคำสั่งมานะครับเป็นคำสั่งเพิกถอนตามมาตรา61
แป๊บนะคะแป๊บนะคะ
ติดตาม ผมมากันแรงและตะกี้นะ ผมกับ ในนามของสสนะครับรวมกับสสสุนัชชา ก็ได้คุยกัน ที่โอกาสนี้ได้ขอบคุณ
ค่ะมันอย่างนั้นค่ะน้องค่ะน้อง
มาติดตาย ส่วนไหนเนาะ
นี่ก็จะบ้านเลี้ยงปลากระจัง จำ
แต่ปีนี้นี่ผ่านอยู่ข้าวปีนี้
ไม่ได้
ได้
นี่ครับตานุ่มต้นปาล์มครับขึ้นไปเดียวก็เป็นต้นปาล์มเลยครับ
อ๋อนี่
ซึ่งตอนนี้
ทัดถ่ายสวนปาล์มไปด้วย
มีการตุ้มกลองนะครับถ้าเปิดกลองกันปาล์มนี้ตายมัน
จุดไหนเดี๋ยวต้องกรอง
เนี่ยกับไปเนี่ยกับเด็ก
นี่ครับตุ้มกลองรอดเลยกว้างโตรอด นะครับเดี๋ยวใจเย็น
ไม่ถึงท้องข้างในนี่เหรอในที่ดินนั่นแหละ
คือกว้างโตครับ
กล่องนี้ก็ต้องกับเนี่ยกล่องไปกล่องนี้กับตัน
กลองนี้การตัน ตามไปชุดเลยไป ฮะตามไปชุดเลยก็ได้
อ๋อคือไปถึงจุดคลองนี้นี่
ครับ ชุดใต้กลองเลย
ตันปลอว่าส้มดิน
คือกล่องนี้จริงๆ
นี่ใช่ไหม
กับกว้างโต
ตรงนี้นะ
แล้วไม่ก่อน
กว้างโตให้สบาย
คือย้ายปองพังมานั่นเลย
มันไหนนะครับ ข้าวเป็นต้นปาล์ม แต่นี่เป็นของคุณร่างแต่นี่เป็นของหัว พื้นที่จริงๆมันน่าจะเป็นปลาใหญ่
โอ้
เดี๋ยวจะรอแป๊บ
ย้อน
ฮะ
กล่องโก้นู้นโก้ นู้น
ซึ่งเดี๋ยวจะบอกว่ามี3 ซอย
ครับมันมีครับ
ไม่ค่ะ
มันมีสามแสก
ไม่
สามแสกมันคือนานเค
ด้านเค
หน้าลานเคหน้าลานเค
ลานเคหน้าลานเค
ใช่ครับ
ถึง
ซึ่งแสกหนึ่งกลองวัวเดียวกลองวัวนอน
คลองวัวนอน
เดี๋ยวกลองปาดก็เรียกว่าปาดจากนายจีมันนั่นเป็นแปลกย่อยเดี๋ยวข้าไปจนถึงหน้าถึงบ้าน
แต่ที่มัน
น้ำคลองมันจะออกหมด
ครับ เลยถ้าว่าเป็นช่วงปกตินะแต่ว่าในช่วงนี้ปลาจะตายเลย ถ้ากล่าวแต่ว่าคุณตกออกมาน้ำในนี้มาได้
เหมือนเด็กนั่นกัน อ่างเก็บน้ำคลองใส่เขา ตอนลมปามเนี่ยมันไม่แล่มาเห็นกับตาเลยนี่ครับต้นไม้ยืนตายหมด สภาพเดียวกันครับ
ก่อน137 139ไม่นะ139เลยการตีนายกต้น
เรามันแล้ว
มันแล้ว
ไปเลย
หมาย กินได้ไหม
ที่บอก
บูนกับตะบูน
ฮะ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนงานอยู่ที่ไหน
ใช่
อ๋อ ครับ
หน้า
เดี๋ยว
นามี่
ไอ้ห้าแปลงล้างกันคุย
อุ้ยระวังไม้อันนี้ไว้ ดีสิฮะ
ได้แล้วมั้งกันนะ
ซึ่งว่าไป
ได้เลยได้เลยรับเรือตรงนี้นะ
เรือก็ได้
รับเรือยังรับไม่ได้เลย
ไปตีกันได้แล้วกันนะ
ไปเลยครับได้
ถึงบ่อดี
ซึ่งบ่อดีโอ้โหนี่
บ่อดี
ถึงเลยนะ
ครับ คือห้าแผงเขียนเรือ
คือถ้าตกลงกันที่ทางที่ว่า
พอบางคนไปเรือนะคือนายตุ้น
ที่มาว่าผมจะได้โทรคุยกับที่มา มีเรื่องนี้แล้วก็จะทำหนังสือมา มี